แล้วก็มาปลุกเสกใหม่ปั้นเป็นลูกอม
ปีนี้ถ้าใครมาอาบน้ำเพ็ญได้ลูกอม
ก็ก็ลองดูก่อนนะแต่เขา
ไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ
แล้วแต่ว่าหลวงพ่อจะให้แบบไหน
นั่นอยู่ที่กรรมการ
ตะกรุดนะครับน่าจะทำจากตะกั่วมั้งป่ะ
ตะกัวค่ะ
ตะกั่วนะครับ
ตะกัว
อ๋อของวัดทั้งนั้นถ้ามานี่
อ่าที่นี่ห่าง อันนี้มัน อันนี้มันห่างวัดไง
ใช่
ห่างวัดบางคนก็คิดว่า
มันก็หน้าวัดนิดเดียว
นู่นเนี่ยที่วัดไปถึงนู่นหน้าวัดเขาเยอะคุณแต่ตามกันเตะ
เอ อ
แต่หลานอีกคนใส่กางเกงนี่ขับรถส่งกระจก
ขับรถส่งกระจก
ไอ้กระจกไปชนต้นไม้ตรวจรถพังแต่ตัวหลานเขาไม่เป็นไร
เหรอ
น่
รถพังหมดเลยตัวหลานไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอ้ขับมาเร็วเปล่า
เขาไปส่งก็คงส่งของคงเร็วมากหรอมั้งไป
อ๋อแล้วขับรถอะไร
รถปิกอัพไงส่งส่ง
ปิกอัพ อัพ
ส่งส่งของส่งของตามไม่เป็นไรตัว
ไม่เป็นไรเลย โอ้แคล้วคลาดแคล้วคลาดอันนี้ตะกรุดดอกเท่าไหร่ป่ะ
เก้าเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าบาท
จ้ะ
เราเรียกตะกรุดอะไร
คุณเมตตาค่ะ
ตะกรุดเมตตา
เมตตาของอาจารย์ปัจจุบันเขาสร้างไว้ค่ะ
อ๋อของหลวงพ่อปัจจุบันนี้ลูกท่านชื่ออะไรฮะ
ชื่อที่เล่นชื่ออาจารย์แดงชื่อชื่อจริงชื่อสามารถสามารถ
อาจารย์แดง อาจารย์สามารถ
อ่า
นะครับนี่คือตะกรุดดอกละเก้าสิบเก้าบาทปลุกเสกเมื่อไหร่ฮะ
เก้าเก้า ปลุกเสกทุกปีอ่ะเขาทำทุกปี
อ๋อครับผมครับผม
พอทำหมดเขาจะแบบอาบน้ำเพนอาบน้ำเพน
อาบน้ำเพ็ญ
อ่าแล้วก็แจก
วันนั้นพี่เอิญเขาเล่าให้ฟังกัน
อ่าแจกน้ำเพน
วันลอยกระทง
วันลอยกระทง
เออก็คือจะมีงานก็คือ
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสอง
กลางเดือน
ทำยังไงบ้างถ้าถ้าจะมาอาบน้ำเพ็ญ
ก็คุณก็ต้องมาเข้าคิวกับเขาอ่ะกลาง
อ๋อมา
เข้าคิวกลางคืน เที่ยงคืนพอการเล่นจบหมดแล้วก็ก็ทำพิธีรด
แล้วนั่งตรงไหนป่ะ
นั่งหน้าหน้าวัดนี่แหละเขามีที่รด
ตรงหน้าโบสถ์หรือว่าหน้าวัด
หน้าสนามอ่ะ
อ๋อปีปีหนึ่งคนเยอะไหม
เป็นพันแหละ
เป็นพันคน
เป็นพันปีที่แล้วเตรียมตะกรุดแปดร้อยไม่พอไง
อ๋อแถมตะกรุดให้ด้วย
แถมแต่เราต้องก็มีมีตู้บริจาคสุดแท้
อ้าวโอ้ยขอบพระคุณมากเลยหูดีจังเลยอะใครมาอาบน้ำเพ็ญแล้วหลวงพ่อแจก
แจกตะกรุด
ตะกรุดด้วย
ปีนี้
ดึกไหมอ่ะเผื่อผมมาถ่ายรายการ
เกือบตีสามหัก
ตีสาม
เขาเพราะว่าเขาเริ่มตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
แต่ลอยกระทงก็คนเยอะนะ
ลอยกระทงคือแต่
มีตีกันไหมป่ะ
ไม่มีตีค่ะ
ไม่มีตีกันนะอ่า
ไม่มีตีวัดที่ไม่มีตีกัน เออบางคนคิดมากใช่ไหมมันจะจองวัดบอกหากไม่ใช่ไว้ใจเราขึ้นบนวัดเลยก็แนะนำเขาบอกไม่ใช่ถามดูนึกว่าวัด
อ๋อของวัดทั้งนั้นถ้ามานี่
อ่าที่นี่ห่าง อันนี้มัน อันนี้มันห่างวัดไง
ใช่
ห่างวัดบางคนก็คิดว่า
มันก็หน้าวัดนิดเดียว
นู่นเนี่ยที่วัดไปถึงนู่นหน้าวัดเขาเยอะคุณแต่ตามกันเตะเต็ม
เอ อ ถ้าจะบอกว่า ตรงนี้คือของวัดแน่นอน
แน่นอน
นะคุณป้าวิไลบอกเลยนะ
แน่นอน
ประสบการณ์
เอาเลยนี่ตัวนี้ก็ได้ลูกเนี่ย
อันนี้นะครับโอ้โห
จ้ะ
ดอกละเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครอยากมาอาบน้ำเพ็ญ
นี่ปีนี้เขาทำเนี่ยนะเขาทำเป็นลูกอม
อ่าอ่า ลูกอม
ลูกอมแบบพระที่แบบว่าพระที่ชำรุดชำรุดเขามาตามตามแล้วมาปั้นทำใหม่เห็นเห็นเห็นไหม
เอาเหรอ อ๋อมีไหมมีตัวอย่างไหมป้า
ไม่มีค่ะกำลังตาม
กำลังตามอยู่
ตามไอ้พระทวนที่ชำรุดแล้วก็มาปลูกเสกใหม่ปั้นเป็นลูกอม
ปีนี้ถ้าใครมาอาบน้ำเพ็ญได้ลูกอม
ก็ก็ลองดูก่อนนะแต่เขาก็
ไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจ
แล้วแต่ว่าหลวงพ่อจะให้แบบไหน
เราอ่านอยู่ที่กรรมการ
ตะกรุดนะครับน่าจะทำจากตะกั่วมั้งป่ะ
ตะกัวค่ะ
ตะกั่วนะครับ
ตะกัว
อืม